โอเค วันนี้เราก็จะมา ทดสอบ Warden นะครับ ให้ดูกัน เพิ่งปรับใหม่เมื่อ อาทิตย์ก่อนนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผม อาทิตย์ก่อนผมไม่ได้เล่น เพิ่งเข้ามานะฮะ ก็ จะลงโซโล่ BB นะฮะ Master ให้ดูว่ามันโหดขนาดไหน เห็นเขาว่า ไอ้เจฟเนี่ย อัพใหม่นะฮะ โหดขึ้น ผมก็เลยไปอัพใหม่ ตอนแรกเนี่ยผมอัพไว้ที่เวล13เวล13ได้นะ ตอนนั้นเลือดมันมี 9,000 กว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอน patch เก่าเนี่ยเลือดมันมีเท่าไหร่ ส่วน อันนี้ เห็น ผมลองมานะฮะ เวลาเราใช้ skill วันนี้ ดูนะ พอเรา warp ไปปุ๊บ เจฟมันจะ warp ไปตาม เห็นไหมฮะ มันจะ warp ไปตาม เดี๋ยวผมกาง template ให้ดูนะฮะ นี่ไอคิตันไอคิตัน ไอคิตันมันก็ เร็วขึ้นนะ เดี๋ยวดูนะฮะ ปกตินี่แบบ ช้ามาก ดูฮะ ไวขึ้นนะ เดี๋ยว มันไวขึ้นเพราะเรามี <laughs> skill book ป่าวะ ไอคริสตัลเพราะผมมี skill book นะเฮ้ยแต่ครั้งที่แล้วที่ผมก็มี skill book นะครั้งที่แล้วอะ มันก็ไม่ไวขนาดเนี้ย มันแบบ ช้ามาก เนี่ยประมาณเราเดินได้อะเฮ้ยไม่ดิ มันต้องแบบอย่างเงี้ย มันเคลื่อนที่อย่างเงี้ย เคลื่อนที่อย่างเงี้ยโคตรช้า นะฮะแผ่นนี้มาแบบ ไวมาก โอเค เดี๋ยวผมจะกาง template ให้ดู ดูว่า summon เจฟเราจะมายืนอยู่นิ่งๆนะฮะ ไม่ตีมอน ดู โอเคนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ อ๋อ พวกนี้จะเป็นโจมตีเวท จะมี skill Warden นี่ที่ปรับใหม่นี่จะเป็นเสียลักษณะไปก็คือ จะไม่โจมตีธาตุน้ำเยอะนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นเวท มันเยอะจริงๆอะเว้ย นะฮะ ดูนะฮะ อย่าง อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ อันไหนวะ อันนี้ปะ ปีศาจ ผมจำไม่ได้อะแต่ ถ้าจำไม่ผิดก็มีอัน ไหนวะ อันไหนวะ จำไม่ได้อะแต่ที่รู้ๆสองอันเนี้ยมันเปลี่ยนใหม่มันเป็นเวทมนต์ทุกที่มันจะเป็นโจมตีธาตุน้ำนะฮะ เนี่ยที่ผมรู้อะแต่พวกเนี้ยผมจำไม่ได้อะ อันนี้ก็เป็นธาตุน้ำด้วยหรือเปล่า นะฮะ ก็ช่างมันเถอะเนาะ โอเค นี่แล้วก็มี ท่านี้นะฮะ Helldive Smash ปรับใหม่ปุ๊บมันโจมตีอีกที น่ะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่นะฮะ ปุ๊บ ปึ๊บเห็นไหมฮะ โอ้ย นี่ก็เอาจังเลย ผมต้องเก็บให้หมดดิเพราะตอนนี้เพิ่งเวล61นะฮะ ยัง ต้องเก็บให้เวล62อ่ะ มันถึงจะ ทำ quest ต่อไปได้นะฮะ quest ระดับ master เห็นเขาว่าเซต skill book นี่เปลี่ยนใหม่นะฮะทุกที จำไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่เซตเนี้ยครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้สองอันเนี้ยมันจะเป็นลด มันจะมีอันนึงอ่ะลดธาตุน้ำลดการธาตุน้ำแล้วก็มีอันนึง เพิ่มอะไรสักอย่างนี่แหละ เอาช่างมาเถอะเนาะ ไง skill book ผมก็กากๆเพิ่มก็นิดเดียวแหละ ดูฮะ อยากได้ skill นี้มากเลย skill book นะ ขอเล่มฟ้าก็ยังดี แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าหาที่ไหนนะฮะ ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยว summon ผมหายไปไหน น่าจะมองนะฮะ มันกันไม่ได้เว้ย ไม่ได้เล่นนานแล้วงงมากเลยฮะ โอ้ย เอาเหลือเกิน เห็นไหมฮะ แรงขึ้นนะ ผมว่าแรงขึ้นนะ ดีกว่าเดิมมาก แต่มันก็ไม่ได้ถือว่าเสียเอกลักษณ์ของธาตุน้ำไปนะฮะ เพราะยังไง มันก็ยังมีโจมตีธาตุน้ำอยู่ ดูฮะ อย่าง skill นี้ น้ำ อันนี้ อ้าว ไม่ใช่อ่ะ อันนี้ก็น้ำนะฮะ นี่อะไร นี่ก็น้ำ นี่ก็น้ำ skill หลักๆ ส่วนใหญ่จะเป็นธาตุน้ำ นะฮะ หลักหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมใช้อ่ะ ผมใช้บ่อยมาก อย่าง skill นี้ เอ้า อันนี้ไม่น้ำนี่หว่า นั่นแหละ อันนี้ผมใช้บ่อยมาก เพราะมันโจมตีหมู่ ได้เยอะมาก เมื่อผมใช้ผมก็จะใช้คู่กับ อันนี้ก่อน ปุ๊บ นะฮะ skill นี้มันจะรวมมอนก่อน แบบมันจะดูดมอนเข้ามานะฮะ มันไม่ได้ดูดเยอะนะฮะ แต่ว่ามันก็ ดูดเข้ามาพอสมควรอะแบบ ถ้าอยู่ใกล้ อยู่ในระยะ skill นิดนึงอะมันก็จะดูดเข้ามา เห็นไหมฮะ นิดนึง ผมก็จะใช้ combo แล้ว ไอ้ skill เนี้ย Frozen Wind เนี่ย มันก็ดูดมอนเข้ามาด้วยก่อนมันจะ เขาเรียกอะไรอะ ก่อนจะแสดง skill อะฮะ นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร
I'll lend you my power.
อ๋อ แล้วอีกอย่างของ Tempest มันจะดูดมอนเข้ามาได้เยอะ กว่าเดิมนะฮะ มอนมันไม่เยอะอะ ถ้าเห็นมอนเยอะๆอะมันจะเห็นได้ชัดเจนเลยฮะว่ามันดูดเข้ามาเยอะมาก ดูฮะ damage ขึ้นรัวๆ ตกเยอะนะ ตกเยอะกว่าเดิม รู้สึกจะเงียบไปหน่อย <laughs> ผมเป็นคนไม่พูดเยอะนะฮะ อันนี้ก็ทำมาให้ดูนะฮะ เพราะว่ามี ผมไปตอบในเฟซของคนคนหนึ่งอ่ะ เขาก็เลยถามว่าช่วยทำให้ดู ช่วยทำคลิปให้ดูหน่อยได้ไหม ผมก็เลยมาอัดให้ดูนะฮะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ อะไรอะ มันบั๊กหรือเปล่า หรือว่าผมเห็นคนเดียววะ เอาเถอะช่างมันนะฮะ ดูฮะ ดูไม่ได้แล้วแหละ นะ พอตกทีมันก็ ตายกันจะหมดอยู่แล้ว
I'll lend you my power. Be careful, everyone.
เดี๋ยวทุกที่มันต้องไวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ทุกทีนี่ผมเปิด Fury เนี่ย Tempest ครั้งเดียวก็ไอ้นี่แล้วนะ มันก็จะทำตัวขาวแล้วอะ อุ๊ย อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าหลบยังไง มันติดอะไรเนี่ย โอเค ก็อันนี้เป็น skill ที่ผมเท่าที่ผมรู้นะ อย่างอื่นนี่ไม่รู้อะไม่แน่ใจ ว่ามันปรับยังไงผมอ่านอยู่แหละแต่อ่าน นานแล้วอะ เมื่ออาทิตย์ก่อนอะจำไม่ได้แล้ว โอเคก็จบไปนะฮะ ก็อันนี้ damage ผมนะ อันนี้มันเพิ่มขึ้นมานิดนึง ปกติ 3,500 3,700 นะฮะ โนมาร์ททวีป 5 นะ ครึ่งหลังนะ ผ่าน โซโล่ไม่ตายนะฮะ มันก็ธรรมดาแหละเนาะ step ดีๆก็ โอเคอยู่ และอีกอย่างผม Warden ด้วย barrier โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ